วันนี้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ตัวเลขยังสูงค่ะ มีผู้ป่วยใหม่ สองพันแปดสิบสี่ ราย เสียชีวิตอีก สิบห้า ราย รักษาหายกลับบ้านได้ ลดลง สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ราย เหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ราย ซึ่งมีอาการปอดอักเสบ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ราย ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของประเทศไทย ประจำวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่รวม สองพันแปดสิบสี่ รายค่ะ ลดลงจากวันก่อนแต่ก็ยังคงเกิน สองพัน รายต่อวัน โดยจำแนกเป็นผู้ป่วยในประเทศ สองพันแปดสิบสาม ราย ผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศ หนึ่ง ราย รวมผู้ป่วยสะสมขณะนี้ สี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันสามสิบเก้า ราย เฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เป็นต้นมา สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่ รายส่วนผู้เสียชีวิตมี สิบห้า รายเท่ากับวันก่อน รวมเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สามหมื่นแปดร้อยสิบสาม ราย ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านได้วันนี้ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ราย เพิ่มขึ้นจากวันก่อนและมากกว่าผู้ป่วยรายใหม่ รวมรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ราย เฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เป็นต้นมา สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ราย เหลือรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ราย ซึ่งในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ รายทางนี้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขยังรายงานผลการตรวจติดเชื้อเข้าข่ายหรือ เอ ที เค อีก สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ราย ซึ่งจำนวนนี้ไม่นับรวมกับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ ในขณะที่หลายจังหวัดตอนนี้ก็เร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนค่ะ อย่างที่จังหวัดร้อยเอ็ดเร่งฉีดวัคซีนให้ทั้งประชาชนและนักเรียนเตรียมบุคลากรทางการแพทย์เตียงรองรับผู้ป่วยโควิดระลอกใหม่นายแพทย์ปิติทั้งไพศาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ ถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังจะกลับมาระบาดระลอกใหม่ว่าขณะนี้ทางจังหวัดได้เตรียมพร้อมรับมืออย่างเต็มที่ ทั้งในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์ เตียงรองรับและยาเวชภัณฑ์ต่างๆโดยภาพรวมก็พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังคงไม่ตื่นตระหนกหรือเกรงกลัวอะไรมากนัก เพราะสถานการณ์นั้นมีแนวโน้มดีขึ้นตามลำดับซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดเองก็ยังคงเร่งรณรงค์ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่สามอย่างต่อเนื่อง กำชับให้เฝ้าระวังทำตามที่สบคกำหนด ขณะที่สถานศึกษาต่างๆก็เริ่มตื่นตัวมากขึ้นค่ะ ยิ่งหลังจากกรุงเทพมหานครเกิดคลัสเตอร์โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งที่ติดเชื้อโควิดไปกว่า เจ็ดร้อย คน ก็ส่งผลให้มีการเร่งฉีดวัคซีนในกลุ่มเด็กนักเรียนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่เข้าไปให้ความรู้เพิ่มเติม ประกอบกับแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังทุกสัปดาห์ด้วยดูต่อกันที่ประเด็นทางการเมืองค่ะ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลมองสูตรหาร ห้าร้อย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีก ชี้ยังมีขั้นตอนมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง หวังทุกฝ่ายยึดหลักการที่ถูกต้องไม่ใช่เพื่อประโยชน์การเมืองของใคร นายพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงกรณีที่หลายฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์พรรคว่าเป็นผู้ได้ประโยชน์หลังสภามีมติกลับสูตรการคำนวณสสบัญชีรายชื่อจากหารหนึ่งร้อยเป็นหารห้าร้อยว่าทางพรรคก้าวไกลยืนยันมาโดยตลอดการแก้ไขระบบการเลือกตั้งผ่านพรบเลือกตั้งสสเป็นหารห้าร้อยนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญที่ได้แก้ไขเพิ่มเติมซึ่งมีผลบังคับใช้ไปแล้วและไม่ได้เป็นการจะออกแบบการเลือกตั้งที่ดีที่สุดให้กับประชาชนอีกทั้งไม่ตรงกับที่พรรคเสนอแต่ทุกอย่างถือว่ายังไม่จบเพราะต้องดำเนินการตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองของรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐสภาต้องส่งให้ศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ซึ่งหากมีความเห็นส่งกลับมาว่าร่างพรบที่กลับไปใช้สูตรหารห้าร้อยขัดต่อหลักการรัฐธรรมนูญก็จะถูกส่งกลับมาให้รัฐสภาแก้ไขอีกครั้ง ทางนี้นายพิจารณ์ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลจะพยายามอย่างเต็มที่ให้การแก้ไขร่างพรบเลือกตั้งสสนั้นไม่ขัดรัฐธรรมนูญไม่ใช่แก้ไขโดยยึดผลประโยชน์ทางการเมืองของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่อย่างใด ส่วนวิปรัฐบาลก็คุยลงตัวแล้วค่ะนายกรัฐมนตรีและสองรองนายกรัฐมนตรีได้เวลาแจงซักฟอกไม่จำกัดตามประเด็นที่ถูกกล่าวหาส่วนคนอื่นๆก็ได้สิทธิ์ตามเวลาที่ถูกซักถามนายชินวรบุญเกียรติสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลค่ะเปิดเผยว่าการหารือนอกรอบของวิปรัฐบาลต่อการเตรียมพร้อมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าตามที่วิปสามฝ่ายตกลงอภิปรายกันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมและลงมติในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมฝ่ายค้านได้เวลา สี่สิบห้า ชั่วโมงครม.สิบห้า ชั่วโมงและประธานในที่ประชุม สาม ชั่วโมงนั้นในส่วนของการชี้แจงรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายวิปรัฐบาลได้วางกรอบเบื้องต้นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะได้สิทธิ์ในการชี้แจงเต็มที่แต่ต้องอยู่ในประเด็นที่อภิปรายไม่ไว้วางใจขณะที่รัฐมนตรีนั้นก็ได้ตกลงเป็นการภายในแต่เปิดเผยรายละเอียดไม่ได้โดยหลักการก็คือจะได้สิทธิชี้แจงตามประเด็นที่ถูกอภิปรายซักถาม นายชินวรยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าวิปรัฐบาลมีความเห็นร่วมกันค่ะว่าควรใช้โอกาสนี้เป็นการชี้แจงผลงานในรอบสามปีที่ผ่านมาเพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าฝ่ายรัฐบาลได้ดำเนินการในเรื่องใดไปบ้างแล้วและก็เชื่อว่าจะไม่สร้างปัญหาเกี่ยวกับการแย่งเวลาอภิปรายเนื่องจากต้องเป็นไปตามประเด็นที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจส่วนที่ฝ่ายค้านระบุว่าไม่จำกัดเวลาให้กับรัฐบาลในการชี้แจงแต่กำหนดให้ชี้แจงช่วง ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีก็มองว่าหลักการทั่วไปฝ่ายรัฐบาลควรได้เวลาตอบในช่วงที่อยู่ในความสนใจของประชาชนหรือหากฝ่ายค้านพาดพิงเสียหายก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงได้ ไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างค่ะคนร้ายก็ยังคงป่วนไม่เลิกนะคะล่าสุดลอบวางระเบิดแผงขายของใกล้สถานีรถไฟอำเภอรามันจังหวัดยะลาโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะศูนย์วิทยุสภ.รามันจังหวัดยะลาได้รับแจ้งว่ามีเหตุระเบิดบริเวณแผงขายของใกล้สถานีรถไฟรามันอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะหลังจากรับแจ้งก็รายงานผู้บังคับบัญชาทราบพร้อมรายงานพลตำรวจตรีธินกรรังมาศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเบื้องต้นทราบว่าไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะก็จะมีแผงขายของที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งช่วงเช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่สิบยะลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดของจังหวัดยะลาก็ไปตรวจสอบหาร่องรอยและหลักฐานจากกรณีที่เมื่อวานเจ้าหน้าที่สามฝ่ายประกอบด้วยทหารตำรวจและฝ่ายปกครองไปปิดล้อมตรวจค้นบังคับใช้กฎหมายบริเวณบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกทับหนึ่ง บ้านการีแยหมู่ที่หกตำบลเนินงามอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะและมีการยิงปะทะกับคนร้ายเป็นเหตุให้ผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตไปสองรายที่บริเวณทุ่งนาหลังบ้านจากการตรวจที่เกิดเหตุมีการยึดปืนยาวสองกระบอกอาวุธปืนพกสั้นสองกระบอกคุมตัวเจ้าของบ้านไปสอบขยายผลที่ศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สี่สิบเอ็ดส่วนผู้เสียชีวิตก็ทราบชื่อต่อมานะคะคือนายอัมเยาะวาเตาะอายุสามสิบเก้าปีเป็นบุคคลตามหมายจับปวิอาญาสองหมายค่ะและนายอัศชาคอแมอายุสามสิบสองปีซึ่งเป็นชาวอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส ทางนี้พลตำรวจตรีธินกรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็ยังคงสั่งการให้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในทุกพื้นที่นะคะเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นเนื่องจากคนร้ายยังคงก่อเหตุอย่างต่อเนื่องในพื้นที่และก็สร้างสถานการณ์ในช่วงใกล้วันรายออัตฮีซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาอิสลามค่ะพร้อมเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต้องดูแลชุมชนไทยพุทธซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายที่คนร้ายอาจจะก่อเหตุได้ค่ะปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะช่วงนี้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพและภาคใต้ก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนทะเลมีคลื่นค่อนข้างสูงกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นค่ะทะเลคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะเรือเล็กก็ควรหลีกเลี่ยงการออกจากฝั่งไปก่อนโดยเรือเล็กทะเลอันดามันตอนบนงดออกจากฝั่งตั้งแต่ เก้าถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับจะมีฝนตกหนักในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด สามสิบ สองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News.